สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เมื่อเราใส่ชุดเกราะฮีโร่ Mobs มาปกป้องโลก Minecraft กันเนาะ โอเคค่ะ จะมีชุดเกราะฮีโร่อะไรกันบ้างค่ะงั้นไปลองใส่กันเลยจ้า
อ้อมแย่แล้วตอนนี้ทั่วทั้งเมืองไมคราฟมีเราหลายออกมาอาละวาดเต็มเลยดูดิ
ฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องรีบใส่ชุดเกราะฮีโร่ออกไปปกป้องโลก Minecraft กันแล้วนะ
โอ้ยไม่ทันการแล้วเนี่ยได้ข่าวว่ามี Ender Dragon บินมาโฉบอยู่บนท้องฟ้าด้วยนะ
อันนั้นมันออกมาได้อะ <laughs> ฮ่อนี่ไงพี่เคน prototype ของเรา เขาก็คือหัวหน้าของเราเอง
อ๋อสวัสดีครับคุณผู้ช่วย
ไม่ใช่เขาเป็นหัวหน้าเรา
อ้าวเหรอ
เขาจะให้ชุดเกราะฮีโร่เราใส่อ๋อฮะข้างหลังอย่าบอกนะว่าคือชุดแรกของเราอะ
โอ้โหตอนนี้เราก็ปลดล็อกครับทุกชุดแล้วนะอันนี้มันอีกคิเลเบ้านี่นะเหมือนเด้เลยนี่แน่แปลงร่าง
อ๋อ The Incredible เหรอเอ้ยชุดแดง
เป็นไงหล่อไหมล่ะนี่ระดับพระเอกมาเองเลยนะ
โอ้โห มีความสามารถอะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูกันเนาะ เฮ้ย แต่ว่าดูชุดของมันกันดิ
นี่ไงอ้ำอยากรู้เปล่ามีความสามารถอะไรอ่ะ
เอาแบบมาเลยเหรอ ไอ้ดูชุดมันดีเห็นเปล่า
นี่แน่นี่นะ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 อักก้อนไปเลย
เฮ้ย น่าเกลียดอะพี่เคน
นี่นะนี่นะนี่นะอักก้อนไป
คนอะไรใส่กางเกงในไว้ข้างนอกกางเกงขายาวอีกทีนึง
โอ้ย กางเกงในเข้าวินด้วย
แถมกางเกงในเข้าวินอีกต่างหาก เอ้ยพี่เคนชุดเกราะฮีโร่อะไรเนี่ย กางเกงในเข้าวินด้วยอ่ะไปะเราไปลอง test ของกันดีกว่า เราจะไป test ชุดเกราะกันนะคะ ว่ามันมีแบบ damage อะไรบ้างเนาะ หรือว่ามี skill อะไรนะคะ
โอ้โหจาวิสนี่นะ
และเนี่ยคือผู้ช่วยของเราค่ะ เขาคือหุ่นยนต์ฮีโร่ผู้ช่วยของเรานั่นเอง
จาวิสล้อเดียว
<laughs> น่ารักดีออกเขาเป็นผู้ช่วยหุ่นยนต์เราเลยนะ โอเค เราจะมาข้างนอกกันดีกว่าเนาะ เราจะมาทดลองชุดเกราะแล้วนะคะ โอ้แล้วเนี่ยคือตึกศูนย์บัญชาการของเรา
โอ้โหยังกับ Avenger Tower แน่
เดี๋ยวเราจะให้พี่เคนนะคะ spawn พวก monster ออกมาเนาะ
ได้เลยอันนี้ไปเลยนี่ระดับโหดระดับโหด
โอ้โหเอาตัวโหดมาเลยเหรอ โอ้ย
ไหนดูนี้เป็นฮีโร่จริงเปล่า
มันจะเอาขวานจำหัวฮีโร่แล้ว <laughs> นี่ไง Air Cutter โอ้โหท่าตัดพายุหมุน
โอ้โหยังโหดนะ
เฮ้ย มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ แต่มันก็ฆ่าได้เรื่อยๆเลยเนี่ย ต่อยได้เรื่อยๆ
นี่ค่อยๆตอดค่อยๆตอดเน้นออกรัวๆ
โอ้โห นี่มันท่าตัดอากาศพายุหมุนนี่นะ
โอ้โหยังเท่
ขาบอกว่ากลายเป็นเลเวลไปหมดเลยนะ <laughs> แล้วก็ท่าต่อไปก็คือ Overheal ค่ะ อันนี้สามารถจะ heal ให้เราได้ตลอดเนาะ โอเค เดี๋ยวจะลองใช้ skill ที่2นะคะ
ไหนลองดูนี้เป็นไงอ่ะ
อ๋อ มันช่วย heal ให้เรา โอ้หลอดเลือดขึ้น2ขั้น โอเค อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่ามันมี cooldown เนาะ เราต้องรอ cooldown นิดนึงนะคะ ถึงจะใช้ชิ้นที่2ได้เนาะ อ๋อ skill ที่2มันก็ใช้ได้อยู่นะ ดูดิ ไม่ต้องกินแอปเปิลทองเลยอ่ะ <laughs> อยากต่อยก็ต่อยมาเลย
รีเลือดรัว
ต้องเจอ Air Cutter เตอร์ เอ้ย พี่แกมันมองเท่งไปแล้วอ่ะ
โหนี่ขนาดชุดระดับแรกนะเนี่ยอุ้ยสุดยอดนี่กลับร่าง
โอ้ เรากลับร่างเดิมมันก่อนเนาะ
อุ้ยอ้อมไปแล้วเดี๋ยวคนอื่นเขารู้ว่าเราเป็นฮีโร่นะเดี๋ยวมาแปลงร่างตรงนี้ดิ
เฮ้ย ต้องเนียนๆไว้ก่อน <laughs> ฮีโร่ต้องไม่เปิดเผยตนเองเนาะ แล้วก็ต่อไปค่ะ จะเป็นชุดสุดนะคะ เป็นชุดสุดของซอมบี้ค่ะ
อาจี ทำไมหมวกเขาไม่เต็มข้างบนอ่ะ <laughs> ไหนลองแปลงนี้
<laughs> ไอ้ไม่เคลองแปลงร่างดิ
หน้าตาเขาคุ้นๆนะเนี่ย
โอ้ย
นี่มันซอมบี้หัวแหวกด้วย
โอ้ย ดูดิพี่เคนทำไมหมวกพี่เคนมันอย่างนั้นน่ะ
ซอมบี้สมองไหล
แต่เขาลองใส่บ้างดิปึ๊บ โอ้โห นี่มันชุดเกราะซอมบี้นี่นะ แต่ว่ามันมีความสามารถนะต่อยแรงได้นะ
โอ้โหดูกล้ามหน้าท้องยังอะฮักแน่
ไอ้ มาลองมาลองไหมลองเปล่าลองเปล่า
มาให้งาบซะดีๆฮะ
แล้วถ้าเราใส่เราจะติดเชื้อไหมอ่ะเราจะกลายเป็นซอมบี้ปะเนี่ย <laughs> โอเคค่ะมาลองแถบนี้กันบ้างดีกว่าเนาะเอ้ยน้องแพะฮีโร่มาช่วยแล้วนะน้องแพะไม่ต้องกลัวนะไอ้มารังแกน้องแพะไม่ต้องห่วง
น้องแพ้บอกไม่ต้องมาช่วย น้องแพ้ดูแลตัวเองได้ เอาละนะ
<laughs> โอเคค่ะท่าแรกคือ Training Bro ค่ะโอ้มันก็คือท่าชกของซอมบี้นั่นเองไอ้วันนี้พี่เกมมันจะชกแบบไหนอ่ะมาลองเปล่า
เอานะไหนลองดูดีนี่เลย
เอ้ยต่อยเลยนะต่อยเลย
โอ้โห ชกเลย
<laughs> โอ้โหโดนธนูแต่ไม่เป็นไรฮิวด้วย
โอ้มันทั้งชกทั้งคิวเลยเหรอ
ใช่ความสามารถของ skill แรกนะคะก็คือทั้งชกทั้งฮิวค่ะพร้อมๆกันไปเลย
โอ้โหอย่างนี้ก็ไม่มีวันตายเลยนะดิคิวเรื่อยๆ
ใช่ ขอบอกว่าได้เปรียบนะ <laughs> ไม่ล่ะไงล่ะหน้าทีมเอ้าน้องแพ้ไปแล้วอ่ะ
โอ้ไม
เฮ้ยนิ้วลั่นอ่ะ
่
<laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮิวก่อนฮิวก่อนเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอโอ้โห
นี่เลยเอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆ
เอามาเป็นฝูงเลยเหรอ <laughs> จะสู้ได้ไหมเนี่ยเอ้ยก็พอไหวอยู่นะพอไหวอยู่
อย่างนี้โดนลุมก็ไม่ต้องห่วงเลยดิเพราะมันฮิวเรื่อยๆอ่ะ
เอ้ยมาเป็นกองทัพก็ไม่กลัว
อุ้ยขี้โกงอ่ะสุดยอด
คิดดูดิโดนหน้าไม้ก็ไม่เป็นอะไรอ่ะมันฮิวเลือดตลอดอ่ะเฮ้ยแต่ว่า skill ที่สองอะโกงกว่านะเสกลูกน้องได้โอ้ดูท่าดิดูท่า <laughs> โอเคค่ะท่าที่สองคือ from the grave ค่ะ เราสามารถเรียกลูกน้องค่ะออกมาจากหลุมศพได้ค่ะ
ผีหลอก
<laughs> มาลองใช้ skill ที่สองกันดูเนาะ spawn มาเลยนี่ไง
นี่เลยเอาเยอะๆเอาเยอะๆเฮ้ย
ลูกน้องซอมบี้มาจากหลุมศพ
ที่สำคัญนะมันไม่แพ้แสงอาทิตย์ด้วยดิ
ใช่ไม่แพ้แสงอาทิตย์ด้วยลูกน้องของเราอ่ะแต่ว่ามี cooldown เนาะ
โอ้โห ยังโหดอ่ะ
เราต้องช่วยลูกน้องของเราด้วยมัน spawn มาไม่เยอะ
ดูดิตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
แต่มันเป็นลูกซอมบี้นะอ๋อมันเป็นเด็กซอมบี้อ่ะ โอเคเจ็บแมว
ถ้างั้นต้องลองตัวโหดหน่อยอันนี้เอาไปลองดูดิไหวเปล่า
เอ้ยเอาจริงดิเอาจริงดิเฮ้ยลูกน้องเขาตายก่อนนะลูกน้องเขาตายหมดเลย โอ้ยถ้างั้นต้องต่อยเองแล้วทั้งต่อยทั้งฮิว
อาจี อ้อมลูกน้องหายไปละ
ผมไม่สะทกสะท้านเลยอ่ะ
<laughs> ยังไม่ทันเห็นเลย
ดูดิต่อยมือเปล่าเลยเนี่ยโอ้ยไปสู้กันใน Nether นี่สบายมาก <laughs> เอ้ยเหลือนายคนเดียวนะซอมบี้พิก <laughs> โอ้โหพี่เคนดูดิแค่ต่อยข้างเดียวอ่ะมองเท่งกันไปหมดเลยอ่ะเพราะว่าฮีโร่ซอมบี้นี่ก็ใช้ได้เนี่ย
ถ้างั้นลองรอบนี้อีกรอบนึงดูซิจะโหดขนาดไหนนี่เลยเอาไปเลย
เอาแม่มดมาเหรอไหวปะเนี่ยแม่มดมันกินยา <laughs> โอ้ติดพิษติดพิษ
ไอ้ลูกลุมใหญ่ลูกลุมใหญ่แล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรเลือดไม่ลดเลยดูดิ <laughs> ลูกน้องเราก็ช่วยสู้ด้วยโอ้ยลูกน้องเราจะตายก่อนนะเนี่ยต้องรีบช่วยลูกน้องกัน
โอ้โหอย่างนี้ไม่มีเหงาเลยนะเนี่ย
ไม่มีตายแน่นอนเขาบอกว่าสู้กับมังกรได้สบายๆนะ
จริงนี่ <laughs> ระดับนี้ไปสู้กับมังกรเลยเหรอ
<laughs> เอ้าก็ช่วยได้ช่วยกันลุมไงหลายๆคนไง <laughs> เรากลายเป็นฮีโร่ไปแล้ว
ไก่ล่างปุ๊บนี่ไง
เมื่อกี้ก็เป็นฮีโร่ซอมบี้ไปแล้วไม่น่าเชื่อนะว่าซอมบี้จะเป็นฮีโร่ได้ <laughs> โอเคมาถึงชุดสุดต่อไปนะคะชุดเนี้ยเขาชอบเหมือนกันนะเอ้ยมันเป็นชุดของเบสเอ้ยถ้าทางจะเสกไฟได้นะหรือว่ายิงไฟได้อะ
อุ้ยเท่จังเลยอย่างไอรอนแมนเนี่ยอ้อมดูดิดูหน้ากากดิ
ใช่ คล้ายๆกับไอรอนแมนเลยเนาะ
อู้สุดยอด
เอ้ยเขาชอบอะไอรอนแมนแต่มันไม่ใช่อะ <laughs> ใช่ไออ้วนแมน
อันนี้เป็นไอ้อ้วนแมน
มีเกราะป้องกันไฟนะคะเนี่ยเฮ้ยถ้าเราใส่ชุดเกราะเนี้ยเราก็จะป้องกันไฟไป Nether ได้เลยนะ แต่ว่าไม่ได้กันระเบิดใช่เปล่า
งั้นได้เวลาไปปกป้องโลกกันแล้ว
โอเคปะไปกันดีกว่าเนาะปึ๊บเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ เราจะมาทดลองกันต่อนะคะท่าแรกก็คือ fireball ค่ะ
ไหนลองดูดี
อ๋อ มันยิงลูกไฟได้
ทางนั้นต้องเจอของที่เป็นไฟไฟเลยเอาตั้งเบรสไป
เราต้องคลิกขวา โอเค ยิงลูกไฟได้ค่ะ
โอ้โห
โอ้เบรกกับเบสเถอะ knockback ไว้นะ
ยิงเป็นเส้นเลย
โอ้ มันโดนไฟด้วย แต่ว่าไม่ใช่ทีเดียวจะตายนะ
อุ้ยโหดเกิน
ยิงประมาณ 2-3 ทีถึงจะตายนะคะ โอ้ย
สุดยอด
อ๋อมันมองไม่เห็นน่ะ
ยิงรัวจนมองไม่เห็นอ้อมเลยดูดิ
โอ้มันทำลายพื้นด้วยนะเนี่ยเอ้ยเขามองไม่เห็น แต่ว่าตัวเขากันไฟแต่ไม่ได้กันแรงระเบิดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวฮีโร่ก็จะตายได้เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ดูข้างบนดิพี่เคไม่น่ารอดนะหมายถึงเราอะไม่น่ารอด
อย่ายิงผิดหันไปทางบ้านนะอ้อมบ้านบึ้มเลยนะ
เอ้ยเกือบบึ้มแล้วเอ้ยมันยังเหลืออยู่
ยังผ่อนไม่หมดเลยเนี่ย
มันยังไม่ตายไม่หมด <laughs> ต้องจัดให้หมดก่อน เอ้ยมันก็หลายตัวเลยเนี่ยเสกมาเนี่ย <laughs> เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวน้ำแกะไปแล้ว
โอ้ยเขารู้สึกเขาหิวข้าวอะฮีโร่ก็หิวเป็นนะ
โอ้เรียบเลยราบเป็นหน้ากลองพื้นด้วยนะ
โอ้ย แต่ว่าพื้นมันพังไปด้วยนะ <laughs> โอเคค่ะ skill ที่2คือ Vortex ค่ะ มาลองดูกันดีกว่านะว่า Vortex นะคะของเบสเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเอาพี่เกม spawn มาเลย
ไหนลองดูดี
เอาตัวไหนเอาโจรเหรออ๋อฮัทเหรอ
นี่เลยเอาซัมชัดไป
โอ้ มันเป็นแบบพายุสายฟ้าผ่า
โอ้โหเป็นพายุเลยเหรอ
ใช่ดูดิลอยเห็นเปล่า
โอ้ยลอยเลี้ยวเลย
ลอยแล้วโดนฟ้าผ่าตกลงมาตายอ่ะ
ลอยแบบเด้งดึงเด้งดึง
โอ้โหโหดนะท่านี้โหดอ่ะ <laughs> เฮ้ยสู้กับมังกรได้ป่ะท่าเนี้ยน่าจะพอได้อยู่นะ
สมแล้วที่เป็นท่าไม้ตายใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ลองคิดดูดิถ้าเราไปวางตรงแท่นฮิวของมันนะโอ้โหไม่ต้องฮิวเลย
อะไรดีน่าจะตายคาที่อะเนี่ย <laughs> เราแบบว่าเราไม่กันแรงระเบิดนะ แต่ว่าก็ฆ่าได้เร็วเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เลยอะ ไหนลองดูดิอุ่นปะ
ฮีโร่ก็หิวเป็นนะดูดิโอ้ยจะตายอยู่แล้วอ่ะ
ถ้างั้นเอาของไปกินในบ่อน้ำพุร้อนซะหน่อยละอ้าว
ขอโกโบลี่ได้เปล่าอยากกินโกโบลี่อ่ะอ้ายมันแช่ในอ่างออนเซ็นเลยอ่ะ
อันนี้ไปเยอะไปเยอะ
ออนเซ็นน้ำร้อน <laughs> อู้ดูดิ ไม่เป็นไรเลยอ่ะสะทกสะท้านไม่เป็นไรเลย
อุ้ยเห็นแล้วร้อนแทน
แต่ต้องระวัง TNT นะ <laughs> เกือบละเกือบจะสุกละ
จะสุกแล้วเนี่ย
ต้องกินข้าวนะ
บอกว่าโลกเสร็จแล้วต้องกลับร่างนี่แน่
นี่บอกใครนะว่าเราเป็นฮีโร่อ่ะ
อย่าบอกใครนะ
เพราะเรามันชัมโบะมากเลย <laughs> เราไม่น่ารอดนะเนี่ยพี่เคนเราจะไปช่วยใครได้เนี่ย <laughs> โอเคค่ะ อันเราชอบชุดเกราะนี้มากเลยเนาะ มันก็คือชุดเกราะผึ้งนะคะ นี่ไงพี่เคนเรากลายร่างเป็นฮีโร่ผึ้งแล้ว
เป็นไงมีปีกด้วย นี่มันเดอะวิปชัดๆเลยดูดิ
เฮ้ยแต่ว่าเราย่อส่วนไม่ได้นะ
มีหงอนด้วยนะ
แต่ว่ามี slow falling นะคะ แล้วก็มีโล่ป้องกันด้วยนะ โอ้ เราได้ buff มันด้วย เฮ้ยดูดิดูหมวกมันดิ มันมีหนวดผึ้งอยู่บนหัวเลยอะ
โอ้ยอย่างเท่บินได้ด้วย
ใช่เราบินได้ด้วย แต่ว่าบินได้ช้าๆนะคะ บินได้แบบช้าๆเหมือนผึ้งเนาะ ดูชุดเกราะของมันดี ดูปีกมันดี ปีกมันกระพือน่ารักมากเลยอะ <laughs> คล้ายๆกับผึ้งหรือว่าผีเสื้อเลยเนาะแต่เขาว่ามันเหมือนต่อเสือมากกว่านะ โอเคปะเราไปลองชุดต่อเสือไม่ใช่ชุดผึ้งกันดีกว่าเนาะ <laughs> เราจะไม่บินลงไปนะมันสูงเกินไปเนาะเอาล่ะเราจะมาลองของใหม่กันต่อนะคะ
รอด้วยรอด้วย ไหนลองดูดิจะเอาโหดแค่ไหน
เฮ้ยพี่เคนบินได้อ่ะ
ใช่แล้วถ้ายิง skill หนึ่งแล้วจะทำให้เราบินได้
อ๋อเราต้องยิง skill หนึ่งก่อนใช่ปะใช้ skill หนึ่งก่อนถึงจะบินได้ใช่ไหมลองดูกันเลยดีกว่า skill แรกก็คือ Stinger Punch ค่ะโอ้เป็นการต่อยนะคะแต่ว่าจะต่อยแล้วก็มีเหล็กในผึ้งออกมาค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
หมัดเหล็กใน
ลองป้ามาลองป้าโดนต่อยป้าอยากโดนต่อยป้า
อันนี้เอาไปเอาไป
ตีน่ะตีน่ะตีน่ะใช่เป็นหมัดเหล็กในผึ้ง
โอ้ยฟังแล้วเจ็บแทนเลย
<laughs> โอ้โหติดพิษตาย
โอ้โหต่อยกระเด็นเลย
อ๋อโดนพิษผึ้งต่อยตายอะเนาะ
โอ้ยต่อยอย่างตุ้มตุ้มตุ้มเลย
อ๋อมันติดพิษแล้วมันโดนต่อย damage ตายอ่ะอ๋อบินได้อ๋อขณะที่แบบว่าเราปล่อย skill ที่หนึ่งนะคะเราก็บินไปได้ด้วยเนาะเฮ้ยได้เปรียบป่ะดูดิเห็นปะบินได้แล้วก็แบบว่าต่อยผึ้งได้อ่ะ
ต่อยจากระยะไกลด้วยนะเนี่ย
ใช่โจมตีระยะไกลได้ด้วยอ่ะอ๋อศัตรูนี่มันมาไม่ถึงตัวเลยเนี่ยถ้าแบบว่าพวกศัตรูที่บินไม่ได้นะคะเฮ้ย
โอ้อันนี้ใช้ได้ใช้ได้
เขาชอบชุดเกราะอันนี้เออดีเนาะกู้โลกได้ <laughs> แล้วก็ต่อไปค่ะจะเป็น Jinga Stinger ค่ะน่าจะเป็นปืนใหญ่ผึ้งนะคะป้อมปืนผึ้งเนาะลองใช้พร้อมๆกันเลยพี่เคนเออฟึบ <laughs> โอ้โห
ไหนลองนี้ อาชึบฮะ อะไรเนี่ย
นี่มันปืนผึ้งไงปืนเหล็กในผึ้ง
นี่มันตอร์ปิโด missile ปะเนี่ย เอาละยิงจิ้ว
<laughs> มี cooldown เนาะ
โอ้โห พุ่งไปเลยกระสว่านเนี่ย
ยิงได้ครั้งเดียวนะคะมี cooldown นะคะเอาล่ะ
ห้ามมืดนะ
เรามาลองใช้กับพวก mob monster กันบ้างดีกว่าเนาะเอาเลยพี่เคนตามมาเลยเอาตัวเดียวพอนะ
เอานะอย่างนี้ต้องโหดๆนี่เลย
ลองดูก่อนฟึ่มโอ้โห
โอ้โหบึ้มเลย
นัดเดียวม่องเท่งไปเลยเอา
ทีเดียวตายเลยอ่ะ
ลูกกระสุนอยู่นี่อ๋อมันระเบิดได้ด้วย
อ๋ออุ้ยสอง layer
อ๋อมันทิ้ง bomb ได้ถ้าไปโดนมันก็จะระเบิดเนาะพวกม็อบอ่ะ พวกม็อบนี่ไม่น่ารอดฮ่าฮ่าฮ่าจากพวก monster เดือดร้อนแล้วโอเคเรากลายร่างเป็นคนปกติเนาะก็เป็นคนปกติดีกว่ามั้ง <laughs> โอเคต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดเกราะของ dragon นะคะอ๋อเป็นชุดเกราะของมังกรค่ะไอ้นี่ไหนดิเอาใส่มังดีฟึบโอ้โหเป็นปีกมังกรอยู่ข้างหลังค่ะบินได้แน่นอน
โอ้ยอย่างเท่ดูดิดูบินได้ด้วยยาฮ
แล้วก็มี slow falling นะคะโอ้พี่เคนอย่างเมพอ่ะไปลองของกันดีกว่า
ู ชุดนี้มีพลังอะไรกันล่ะเนี่ย
อ๋อมันต้องยิงลูกไฟได้เหมือนมังกรแน่ๆมันเอาความสามารถของมังกรมาไงไปพี่เคนไปลองข้างล่างกันดีกว่าโอเคมาลองกันต่อเลยค่ะบินได้นะบินได้
ใช่แล้วบินได้ด้วยยาฮูยิง skill หนึ่งแล้วจะบินได้เหมือนกันเลย
เออน่ารักอะน่ารัก skill แรกนะคะ Dragon Breath โตยิงด้วยบินด้วย
โอ้โห พื้นเป็นรูเลยเดี๋ยวกัน
ทั้งยิงทั้งบินนะแต่ว่าจะเป็นลูกไฟมังกรนะคะมี slow falling ด้วยเนาะ
เดี๋ยว ระวัง โดนคนข้างล่างนะ
โอ้เดี๋ยวแต่ไม่ค่อยจะได้ผลสักเท่าไหร่นะเนี่ยพวก slow falling เนี่ยโหมันต้องลงทางน้ำนี่นะโอเคค่ะต่อไปนะคะมาเลยพี่เคน
เอาละจัดเต็มโอ้โห
โอ้ปิ้ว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  ปิ้วปิ้ว
หายไปแล้ว
โอ้ดูลูกไฟของมันดิ
ไม่เหลือเลยอ้อมพื้นก็ไม่เหลือ
อ๋อลูกไฟของมันนะเห็นเปล่ามันเป็นลูกไฟสีม่วงๆอ่ะ
โหดเกินอย่าไปเยอะๆไหนลองดูซิถ้ากระทิงกองทัพจะเป็นยังไง
โอเคมาลองกระทิงกันต่อนะ โอ้โหหลายตัวโดนไปหลายดอกอะดิ
อย่างเยอะอย่างเยอะ
โอ้ตายตายตายแน่กระทิงโอ้มันโดนเผาตายด้วยนะเนี่ยโดนแรงระเบิดตายด้วย
โอ้ย skill นี้ยิงมันดีจังเลยอ่ะ
อ๋อเขานึกออกแล้วเขาจะใส่ชุดเกราะมังกรเนี่ยไปสู้กับมังกรใน Ender นะเดี๋ยวเรานะคะจะไปโลกมังกรกันนะคะแล้วก็ไปสู้กับมังกรโดยใส่แค่ชุดเกราะอย่างเดียวนะคะไม่ใช่อาวุธอย่างอื่นเลยเนาะ
โอ้โหไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตงานนี้
โอ้ไม่น่าจะโตอ่ะน่าจะตายก่อนนะอ๋อดูดิโอ
<laughs> ลงดีๆนะอ้อมลงดีๆลงผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
้สุดยอดวู้ฮู้ โอ้ ลงน้ำนี่ปลอดภัยกว่าเยอะนะ
<laughs>
<laughs> ต้องค่อยๆล่อนลงนะถ้าแบบว่าล่อนทีเดียวอ่ะมันแบบว่าโดน damage ได้นะต่อไปนะคะจะเป็นท่าของ Ender Beam ค่ะอ๋อท่านี้ก็ใช้ได้ครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็มี cooldown เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นการระเบิดหมู่นะคะ
ไหนลองดูนี่ทำยังไงอ่ะ นี่เลยเอาไปเลย
ไอ้ถอยเลยฟุ้มเห็นเปล่า
โอ้โห อ้อมบ้านเราบ้านเป็นรูเลย
โอ้พี่เคนบ้านพัง
โอ้ไม
ตึก่บัญชาการของเราพังแล้ว
พี่เกมต้องเสียตังค์ซ่อมไปสิเป็นรูโพงเลย
อ๋อฝีมือของพี่เคนคนเดียวเลย
ฝีมืออ้อมเลย
พี่เคนเป็นสเปาแถวเนี้ย
เห็นคาตาเลยโอ้ไม่
ไม่ดูดิอุ้ยพังหมดเลยอ่ะ
ใครจะไปคิดว่ามันทะลุทะลวงขนาดนี้
อ๋อหัวหน้าต้องว่าแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้โหนั่นไงหุ่นยนต์ผู้ช่วยเรามา
อ๋อเดี๋ยวฉันจะคิดค่าชดใช้ของพวกนายนะ โอ้ยฮีโร่ก็ไม่ได้รวยนะ เห็นเปล่าฮีโร่ยังต้องไปทำงานหาเงินเลยอ่ะ โอเคค่ะมาชุดเกราะต่อไปค่ะก็คือชุดเกราะน้องไก่หรือว่าชุดเกราะ KFC ไม่ใช่นี่ชุดเกราะ chicken ใช่เปล่า เอ้ยมีปีกด้วยนะปีกขนไก่ อันนั้นอย่าเพิ่งปลุก
อ้าวเช้าไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ได้นอน
เห็นแล้วอยากกิน KFC อ่ะ
ไม่ไหวอะพี่เคนอยากกินเลย KFC อ่ะมันเปลืองนะ
ไปได้เวลาเป็นมัสคอตไปขายไก่ทอดกันแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่เราจะไปกอบกู้โลก
อ้าวเหรอ
โอเคตามเขามาตามข้าพเจ้ามาเอาแล้วนะเราจะดิ่งพระสุธากันแล้วเพราะว่ามันมี slow falling นะคะ
อ๋อเข้าใจผิด เดี๋ยวอ้อมมันสูงนะเดี๋ยวเหรอ
นี่ไง เป็นไงล่ะค่อยๆ slow life
และแล้ววันนี้คือวันที่ไก่บินได
เราจะได้ค้วามสามารถของน้องไก่มานะคะนี่ไงค่อยๆล่อนลงค่ะ
smooth สุดตั้งแต่เล่นมาเลยเนี่ย
แต่ว่าไม่ได้มีแค่นั้นนะคะเรามีเกราะป้องกันค่ะแล้วยังมี skill ที่หนึ่งอีกเนาะมาลอง skill แรกกันดีกว่าเนาะ
ทำอะไรได้อ่ะ
skill แรกก็คือ Lasso Fister ค่ะโอ้น่าจะเป็นหมัดน้องไก่เนาะหมัดมวยไก่ มาลองดิ
เดี๋ยวลองดูดิหมัดมวยไก่เป็นไงอ่ะ
เอ้ยมาลองดิยิงออกมาเป็นขนไก่ปะเนี่ย
นี่แหละไปเลย
เอาลองต่อยดูโห
โอ้โหต่อยขนกระเด็นเลย
โอ้ ยิงมาเป็นขนไก่เลย โอ้ต่อยแรงเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ
แต่จะตายนี่สงสัยขนหมดตัวกันแล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่มันต่อยได้รัวๆเห็นเป้าเห็นเป้า
โอ้ยสุดยอด
เฮ้ยมันต้องใช้คู่กับ combo ที่สองนี่ combo ที่สองมันเรียกลูกน้องได้
หาขนาดนั้นเลยเหรอนี่แหละนี่แน
ไม่นะนี่นะจิ้วจิ้วจิ้ว
่ น้องหมูก็มาช่วยเรา
น้องหมูจะหนี <laughs> อ๋อเดี๋ยวนะเขาหิวข้าวหิวข้าวโหเลือดจะหมดอ๋อพี่เคนมันก็ไม่ได้ตีแรงเกินไปเนี่ยตีเบาเหมือนกันเนาะต่อไปนะคะจะเป็นท่า Burst ค่ะเนี่ยท่านี้ขอบอกเลยนะว่าเสกน้องไก่ออกมาช่วยจิกได้ไปเห็นเปล่าไก่จิกอะไก่จิกอะเราสามารถเสกลูกน้องไก่ค่ะออกมาจิก monster ได้เนาะ
นี่เลย
นี่นะ
โอ้โหหมาเต็มเลย
น้องไก่มาช่วยจิกแล้วเราต้องใช้ท่าที่หนึ่งช่วยน้องนะ
โอ้ถ้าเยอะขนาดนี้จิกกันตาหลุดเลยเนี่ย
ใช่ใครตาหลุดโจรตาหลุดเหรอ
จนตาหลุดนี่
ไม่ใช่เราใช่เปล่าโอ้โหน้องไก่จิกแรงกันเนาะ
โอ้ยเห็นแล้วหิวเลยอ้อม
อ๋อพี่เคนเคยโดนไก่จิกเปล่า
ไม่เคยนี่เป็นไง
เอ้ยตอนเด็กๆเขาเคยโดนไก่จิกนั่นแหละเราไปเล่นลูกเจี๊ยบเป็นไง
จริงดิ
แม่ไก่มันเลยบินมาจิกเราอ่ะโห
โอ้ไม่วิสยอง
จิกอย่างเจ็บเลยอ่ะแม่ไก่เวลามันจิกมันเจ็บมากเลยนะ
<laughs> โอ้ยไม่เอาแล้วชุดเนี้ย
เป็นแผลเลยนะ
โอ้ยกลับร่างดีกว่า
เราต้องรีบกลับร่างเดิมก่อนที่เราจะกลายเป็นน้องกุ๊กไก่
ไม่เอาแล้วไม่ขายไก่ทอดแล้ว
เราไม่อยากกลายเป็น KFC นะ แล้วก็ชุดเกราะต่อไปค่ะ เป็นชุดเกราะของ Creeper สุดนะคะ โอ้ เรากลายเป็น Creeper แล้ว
มาแล้วพร้อมจะระเบิดปึ้มๆแล้ว
นี่ดูที่มือของเราดิใส่นวมไหมนะ แต่ว่าจะเป็นนวมของ TNT เนาะอ๋อฮะพี่เคนอย่างเมฟอ่ะ
นี่มันหมัดดินระเบิดชัดๆเลย
ใช่เป็นหมัดระเบิดนะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงกินข้าวก่อนเริ่มหิวอีกแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าเนาะ เฮ้ย แต่ว่าชุดนี้บินไม่ได้นะคะ ไม่มีปีกนะ ปกติ creeper มันก็บินไม่ได้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันระเบิดได้
ไหนลองดูดิมันจะบึ้มบ้มกันแค่ไหน
เรามี2 skill นะคะ skill แรกคือ Creeper Flow ค่ะ เอามันต้องใช้คู่กับ combo เนาะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามาลอง skill แรกกันก่อนนะ สปามันเลย
นี่เลยเดี๋ยวลองดูดิ
ตีน่ะตีน่ะหมัดระเบิดหมัดระเบิด
อาจี
ติ้ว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 
ไม่มีอะไรระเบิดเลยอ้อม
เฮ้ย damage เบา แต่ว่ามันปล่อยลูก creeper ออกมาเห็นเปล่า
จริงด้วย creeper เต็มเลยนึกว่าเยลลี่
ไม่ใช่เยลลี่ มันคือลูก bomb creeper
โอ้โห
มันระเบิดได้
นี่ไงมาจิ้ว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 
ติ้ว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  แบบว่า damage มันก็เบาเหมือนกันนะคะสำหรับท่าต่อยท่าแรกนะ แต่ว่ามันสำหรับใช้ combo กับท่าที่2ต่างหากเล่า นี่ไงท่าที่2ค่ะ Detonate ค่ะอ๋อเขาบอกว่าระเบิดระเบ้อเลยนะท่าเนี้ย
ไหนลองดูดิ
นี่ใช้คู่กันกับ skill ที่2 1กับ2ใช้คู่กันค่ะ แบบนี้นะ เดี๋ยวพอเรากดนะคะ มันก็จะระเบิดบึ้มไปเลย
นี่เลยเอาไปเลย
นี่จิ้ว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 ปล่อยลูกระเบิดก่อนปล่อยลูก creeper ไปก่อนปุ้ม
หาก็ creeper ธรรมดานี่โอ้โห
นี่ไงเจอ skill ที่2เข้าไปอ่ะ
เป็นรูเลยโอ้โห
เหมือนแบบระเบิด TNT หรือว่ามี creeper หลายตัวรวมๆกันเลยเนาะ
สุดยอด
โอเคเก็บร่างเดิมก่อนนะ <laughs> โอ้พื้นพังหมดแล้วอ่ะโอเคค่ะ แล้วก็ชุดเกราะอันสุดท้ายนะคะ จะเป็นชุดเกราะของ golem ค่ะอ๋อแล้วก็จะกลายเป็น golem นะ
ทำไมต้องมีจมูกยาวเนี่ย
<laughs> นี่ไงเรามีแขนข้างนึงค่ะ เป็นแขนของ golem นะคะสำหรับต่อยนะคะ ก็จะเป็นหมัดควงๆเนาะ
โอ้โหถ้าทางจะแข็งแรงกว่าเดอะติงเนี่ยเคยดูป่ะแฟนตาติกโฟร์
ใช่แล้ว อันนี้นะคะก็จะได้แบบว่าพวก skill ของ golem มาเนาะไปเราไปลอง skill ของ golem กันต่อดีกว่าค่ะ
ไหนลองดูดีทำอะไรได้อ่ะ
เราสามารถใช้หมัดต่อยได้นะคะ จะเป็น uppercut ค่ะซึ่งท่าแรกนี่ก็คือเป็นท่าต่อยของ golem นะคะ สามารถงัดศัตรูให้ลอยขึ้นมาได้
นี่แหละลาเวเจอร์ไปคู่แค้นคู่แค้น
ตีทั้งต่อยทั้งงัด ตีทั้งต่อยทั้งงัด โอ้โห
โอ้โหลอยเลย
อยากเจอชั้นแกงอ่ะ งัดเข้าไปงัดทางงัดทางงัด
โอ้ยงัดใหญ่แล้วงัดใหญ่แล้ว
โอ้ยเดี๋ยว มันไม่ตายโอ้ยโอ้ยวัวกระทิงนะคะตีหลายรอบเหมือนกันกว่าจะตายค่ะเพราะว่าเลือดมันเยอะเนาะมันก็ตีหนักด้วยนะ
โอ้ยถ้างัดรัวๆนี่นะเราไม่โดนโจมตีเลยเนี่ย
uppercut นี่ตีหน้าตีหน้าหลายๆตัวก็ยังสู้ได้ golem สักอย่างโอ้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็น
โอ้ยสุดยอด
golem นะแต่ตัวเล็กนะ ไม่ใช่ golem ตัวใหญ่เนาะ
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย
เอาเข้ามาเดเข้ามาเดโอ้ดูหมัดของเขาสักก่อนเฮ้ยมันตีแรงนะเนี่ยเห็นเปล่า
ที่สำคัญนะพี่เคนว่านะชุดนี้มันถึกขึ้นด้วยนะเนี่ย
ได้มันถึกอึดทนไงเหมือน golem เลย
โอ้โห ต่อยควันขึ้นเลย
เห็นปะโอ้ยเดี๋ยว golem ก็หิวนะโอเคนี่ดูท่าหมัดก่อนโห เป็นประกายวิ้งวิ้งไงอ่ะเฮ้ยมันตีนี่มันควงหมัดนี่นะดูดิ
ระวังแขนหลุดเอ้า
เราจะแข็งแรงเป็นป๊อปอายแล้วต่อไปนะคะจะเป็นท่า earthquake ค่ะจะเป็นท่าแผ่นดินไหวเนาะอ๋อเป็นท่าทุบพื้นแผ่นดินไหวค่ะ
หานี่มันท่าพระสถากัมปนาทนี่นะนี่เคยกินว่าไอติมอ่ะ
เฮ้ยกินอร่อยนี่เป็นไงล่ะ
โอ้โห ลอยเลยโอ้ทุบขึ้นใหญ่เลยอ่ะ
อ๋อนี่อ๋อนี่ทุบเข้าไปทุบเข้าไปมันก็จะลอยเนาะเหมือนโดนแผ่นดินไหวแล้วก็ตกลงมาตายนะเฮ้ยท่านี้ก็โอเคนะแต่เขาว่าชุดเกราะดราก้อนมันโอเคกว่านะเอ้าตายหมดแล้วเหรอ
อือหือบุ้มบั้มบุ้มบั้มเลย อือหือกระจายอ่ะ
โอ้ย ยังไม่คันนามือเลยยังคันไม้คันมืออยู่เลยอ่ะ <laughs> คิดดูดิถ้ามีฮีโร่หลายคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงเจะพวก
ถ้าโหดอย่างนี้ใครจะเล่นด้วยเนี่ย
monster นี่โดนลุมตายแน่นอน
แต่อ้อมทางนั้นได้เวลาไปปราบมังกรกันแล้ว
โอเคค่ะเราจะลองเป็นโลกมังกรนะคะเราจะใส่แค่ชุดเกราะมังกรไปอย่างเดียวนะคะไม่พกอาวุธอะไรไปเลยเนาะ
ทางนั้นพี่เคเป็น TNT แล้วกันนะนี่เลยเรียบร้อย
แล้วก็เอาข้าวไปกินนิดหน่อยนะ
แล้วเราก็แอบตั้งประตูวางไปตรงนี้นะ
มาเลยมาเลยพี่เคนเราจะไปสู้กับมังกรกัน
ไปกันเลยยาฮู
โอเคค่ะมาถึงโลกมังกรแล้ว
อาจีอ้อมบินได้แล้วพี่เคนขึ้นไงเนี่ย
เขาบินได้เดี๋ยวเขายิงพื้นให้แป๊บนึง
เดี๋ยวก่อนใจเย็นที่ยืนก็ให้มีน้อยๆอยู่
โอ้ยอย่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเขายิงพื้นให้ลืมเอา pickaxe มา <laughs> โอ้ยขึ้นมาเลย
อือหือบึ้มบึ้มเลย
แต่ว่าต้องดับไฟหน่อยนะดับไฟก่อน เดี๋ยวตัวไหม้โอเค
โอ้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 ยโอ้ย
มาแล้วมาแล้วบันไดมาแล้วบันไดมาแล้ว
เจ็บโอ้ยไฟลุกไฟลุกไฟติดก้นแล้ว
ฉบับเร่งด่วนมาแล้ว
ขณะนี้ขึ้นได้แล้วอ้อมพอแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
เดี๋ยวเขาไปสู้กับมังกรต่อก่อนนะระวัง Enderman ด้วย
โอเคขอบคุณนะอุ้ยสยองอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยๆลง <laughs> ถ้าลงแรงๆเนี่ยตายได้ <laughs> โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วต้องไปสู้กับมังกรต่อแล้วนะ
นู่นไงมันบินมาแล้วอ่ะ
ก่อนอื่นต้องไปทำลายที่ฮิวเลือดของมังกรโอ้ดูดิเราบินได้เหมือนมังกรแล้วก็ยิงลูกไฟมังกรได้อ่ะ
โอ้โหอย่างโกงอะดูดิ
โอ้สบายมากเฮ้ยเขาบอกว่ามาคนเดียวก็เรียบร้อยเนี่ยไม่น่ารอดแล้วเนี่ยเจ้ามังกรเนี่ยแต่ว่าถ้าเจอเจ้าชักกระบอกก็แบบว่าจะต้องระวังนิดนึงนะ
ไม่งั้นจะลอยกำลังสองนะ
<laughs> ใช่
ลอยไปออกนอกโลกไปเลย
โอ้ยนี่ไงเสาเกือบหมดแล้วอีกนิดนึงว้าว โห
โอ้โห
อ๋อมังกรกัดมังกรชน
เรียบ
มังกรบินมาชน
<laughs> บินชนกันเฉยเลยเห็นคาตาเลย
<laughs> จะหมดแล้วแป๊บหนึ่ง
ภาพหาดูยากนะเนี่ย
นายไม่น่าจะหิวเลือดได้แล้วแหละ <laughs> เป็นไงล่ะ
มาแล้วมาแล้วมันจะลงจอดแล้ว
โดนลูกไฟมังกรเข้าไปซะอัดเลยอัดเลย
มาเลยเจอ creeper พี่เคนหน่อยเดี๋ยววาง creeper กัน
ไอ้ระวังระวัง Enderman นะเอ้ยจะตกจะตกเอ้ยเฮ้ยนี่ไงยิงอัดไปเลยตีนะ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 
อือหือ นี่นะตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยนี่แน่วางระเบิดเข้าไป
เป็นไงล่ะครึ่งหลอดครึ่งหลอดเอ้ยหนีไม่ได้แล้ว
จะตายแล้วอ้าวนิดเดียวนิดเดียว
ใช่มันโดนลูกไฟมังกรเขามันก็ตายแล้วอ่ะเอ้ยไม่ต้องใช้ธนูไม่ต้องใช้ดาบเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมาอยู่มึนอยู่ตีนะตีนะเอ้าเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห เรียบร้อย
โอ้โห สบายมากขอบอกว่าจิ๊บจิ๊บ <laughs> แต่ตอนร่อนลงเนี่ยต้องระวังมากๆเลยนะโอเคพี่เคเราปิกบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวใครยิงพี่เคนอ้าวช่วยด้วยครับ
โอเคแล้วก็รีวิว mod ใส่ชุดเกราะฮีโร่ Mobs ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบชุดเกราะฮีโร่แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจไปในเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะบายจ้า
บ๊ายบาย